เปิดหนังสือทางบทภาคที่5ไปหน้าที่ 12กำลังอยู่ในเรื่องของ อนาถบิณฑิกะเศรษฐีอยู่ ตรงอาถะนางโสอาหะ ตรงนี้ หน้านี้ก็อยู่ในเกณฑ์อยู่นะหน้านี้ อาถะครั้งนั้นโสตรงนี้ยกใครมาสโก โสสโกนว่าท้าวสกะนั้น นี่ใครพูด อาหะอาหะตรัสแล้วก็ท้าวสกะใช้ราชาศัพท์หน่อยหนึ่งอาหะตรัสแล้ว นางเทวตังกะไอ้อาหะมันไม่อยู่แล้วนี่ลืมไป โสสโกว่าท้าวสกะนั้นอาหะตรัสแล้วนางเทวตังกับเทวดานั้นอิติว่า อาหังปีแม้นว่าเรานะสกิสามิ จักไม่อาจออกคำว่าจักด้วยถ้ารู้ว่าเป็นพระวิสุทธิพัฒน์จักไม่อาจวัตตุงตุงปัจจัย เพื่ออันกล่าวเศรษฐิงกะ เศรษฐีกรณา กรณาแปลว่าด้วยไม่ได้นี่มันแปลงสมาเป็นอานะนี่แปลงสมาเป็นอานะ เพราะเหตุ จักไม่อาจเพื่อนกล่าวกับเศรษฐีกรณาเพราะเหตุตะวะ ตะวะ มันจะแปลว่าด้วยได้ยังไงตะวะไม่อยู่ในตติยพัฒน์นี่ เพราะเหตุแห่งท่านเพราะเหตุแห่งท่าน แม้ว่าเราจะไม่อาจเพื่อนกล่าวกับเศรษฐีเพราะเหตุแห่งท่านปณะ แต่ว่าปณะแต่ว่า ปณะแต่ว่าตัวนี้นะประธานตัวเดียวกัน ยังเป็นประธานตัวเดียวกันขึ้นมาใหม่ประธานเหมือนกับข้างหน้าแต่มีปณะ เป็นตัว นิบาตต้องความปณะแต่ว่าฉะนั้นปณะตัวนี้เราจะเรียกชื่อสมันว่าอะไร ที่ตัวประธานเดียวกัน วิเศษโชตกะปณะแต่ว่า หากว่าเรากเทสามิจักบอก อุปายังซึ่งอุบายเอกังอย่างหนึ่งเต แก่ท่านอิติดังนี้ เตก็เป็นสัมปทานในกเทสามิแต่ว่าอันว่าเราจะบอกซึ่งอุบายอย่างหนึ่งเตแก่ท่าน อิติดังนี้สาเทวตานว่าเทวดานั้นอาหะกล่าวแล้วอิติว่าขึ้นอาหะมาเป็นตัวเปิดอิติ เทวะแปลว่าอะไร ข้าแต่ เทพหรือข้าแต่สมุติเทพ ข้าแต่เทพเพราะว่าท้าวสกะเป็นเทพอยู่แล้วข้าแต่เทพสาธุอันว่าดีละตะวานว่าพระองค์กเตหิจงตรัสบอกอิติดังนี้สโกอันว่าท้าวสกะ ตัวเปิดของท้าวสกะเปิดอิติอยู่ไหนเนี่ยอยู่ตรงนี้นี่ ข้างหลังเข้ามาเปอิติสโกว่าท้าวสกะ อาหะตรัสแล้วอิติว่า ประโยคแรกคัจฉะ คัจฉะมองออกไหมว่าประธานมันควรจะเป็นอะไร ลงหิลบหิก็ขึ้นประธานมาตวังอันว่า ท่านคัจฉะ จงไป ยกต่อมาเกียร์กุมภาคอยู่ไหนมองออกไหมตอนนี้ขึ้นประธานตวังแล้วเกียร์กุมภาคของประโยคเนี้ย ยาวมากถ้าไม่ดูมาจะไม่รู้ว่าเข้ามาไปหิข้างล่างอ่ะเป็นกริยากุมภาคนี่อยู่นี่เข้ามาไปหิอยู่ ตรงนี้เลยจากนั้นตรงนี้ขึ้นประธานตวังมาเข้ามาไปหิก็เป็นเหตุกัตตุวาจกด้วย จากนั้นถ้าออกตรงนี้มาเนี่ยต้องระวังตรงนี้ด้วย เปิดมันเกียร์กุมภาคมันอยู่หลายบรรทัดข้างล่าง ตวังอันว่าท่านเทตวา ถือเอาแล้วอายุตกะเวสัง เวสะตอนนี้แปลว่าเพศซึ่งเพศอายุตกะแปลว่านายเสมียนถือเอาแล้วซึ่งเพศแห่งนายเสมียน คนที่จดบัญชีอะไรต่างๆเนี่ย ถือเอาแล้วซึ่งเพศแห่งนายเสมียนแล้วก็เศรษฐิโน ของเศรษฐีฉะนั้นเศรษฐิโนไม่ใช่เป็นตัวประธานนะบางคนเห็นว่าโอโอขึ้นประธานแล้วว่าเศรษฐีหมด โออันนี้ตอนนี้คือเป็นฉัตถีวิพัฒน์ถือเอาแล้วซึ่งเพศแห่งนายเสมียนของเศรษฐี แล้วก็ในระหว่างตัวต่อมาคืออาหาราเปตวามีรูปเป็นเหตุกัดหนุนปุกรังขึ้นมาช่วยด้วยปุกรังยังบุคคลอาราเปตวา ให้นำมาแล้วปานังซึ่ง หนังสืออันนี้ซึ่งหนังสือนะไม่ใช่ใบไม้นะ ให้นำมาแล้วซึ่งหนังสือหัตโตจากมือเศรษฐีสะ ของเศรษฐี แล้วก็กิริระหว่างตัวต่อมา คือตัวไหน ไคตังใช่ไหมถ้าเป็นตัดปัจจัยเป็นวิเศษณะของตัวประธานมันต้องเป็น ปุงลิงเหมือนกับตะวังฉะนั้นต้องเป็นไคโตตัวนี้ไม่ใช่ก็ไล่ไปเรื่อยจนถึงนี่โสเทตวา โสเทตวาก็เป็นตวาปัจจัยแต่ในลงเนที่เป็นเหตุกัดด้วยก็เป็นโสเทตวาก็แปลว่าตวาปัจจัยที่ไม่รู้เป็นเหตุกัดต้องหายังอยู่นี่ หลังจากยังบุคคลนั้นมาแล้วซึ่งหนังสือจากมือของเศรษฐีก็ ยังนี่อัฏฐารสโกติทนัง ยังอยู่นี่ ให้หมดจดแล้วอยู่นี่ก็ไปยังก่อน อัฏฐารสโกติทนังยังทรัพย์มีโกฏ18เป็นประมาณ แล้วตัวนี้ก็มีวิสนะอยู่ข้างหน้าก็คือโวหารูปะชีวีหิโยก ชนีเข้ามา แล้วก็ขยตัง อันชนทั้งหลาย ผู้เข้าไปอาศัยซึ่งการค้าขายอะไรนะ ผู้เข้าไปอาศัยซึ่งการค้าขายเป็นอยู่โดยปกติเสียแล้ว แล้วก็โสเทตวาให้หมดจดแล้วอนุภาเวนะด้วยอนุภาพอัตโนของตน อีกครั้งหนึ่งยังทรัพย์มีโกฏ18เป็นประมาณอันชนทั้งหลายอันตัวหนึ่งมาจากวิเศษณะอันตัวหนึ่งมาจากตัวอนาพิติกตา อันชนทั้งหลายผู้เข้าไปอาศัยซึ่งการค้าขายเป็นอยู่โดยปกติ ถือเอาแล้วแล้วก็ให้หมดจดแล้วด้วยอนุภาพของตน แล้วก็ปูเรตวา ตวาปัจจัยมีรูปเห็นตุกันอีกยังอยู่ข้างหน้าตุชะคเพ ยังห้องอันเปล่าทั้งหลาย ปูเรตวาให้เต็มแล้ว และตรงนี้มันก็จะเป็นประโยคแทรกนะประโยคแทรกเข้ามา เป็นอติคุมภาคประโยคเดิมของตะวังเนี่ย มันยังไม่จบนะมีแทรกเข้ามาก่อน อัฏฐารสะโกติทนัง อันว่าทรัพย์มีโกฏ18เป็นประมาณปวิถังอันเข้าไปแล้วมหาสมุทรทางสู่มหาสมุทรอธิมีอยู่แทรกประโยคที่หนึ่งต่อมาแทรกประโยคที่สอง อันยังปิอสุกัฏฐาเนนามะ อัสสามิกังอัฏฐารสะโกติทนังอธิ อันว่าทรัพย์มีโกฏ18เป็นประมาณ อันไม่มีเจ้าของอันยังปิแม้อื่นอธิมีอยู่อสุกัฏฐาเนนามะชื่อในที่โน้น แล้วประโยคเดิมข้างบนนี่ประโยคแทรกสองประโยคนะแปลเสร็จแล้วก็ แปลต่อได้เลยโดยที่ไม่ต้องขึ้นมาทำมาอีกก็สังริตวา รวบรวมแล้วตังสะพังตรงนี้ก็โยกธนังเข้ามา ซึ่งทรัพย์ นั้น สะพังทั้งปวง รวบรวมแล้วตังสะพังธนังซึ่งทรัพย์นั้นทั้งปวง แล้วก็ ตุชะคัพเพ ยังห้องอันเปล่าทั้งหลาย ตาสะเศรษฐิโนของเศรษฐีนั้นปุริตวาให้เต็มแล้วแล้วกัตวากระทำแล้วธนกรรมังซึ่งธนกรรมอีทางนามะชื่อนี้แล้วเข้ามาเปหิเป็นเหตุกัด มีตัวยังตัวหนึ่งใส่ใครเข้ามา เศรษฐิงยังเศรษฐี เข้ามาเปหิ จงให้อดโทษอิติดังนี้ ได้ไหมเนี่ยพร้อมๆกันปากเปล่าไม่ต้องยกศัพท์ อวทัสกะตรัสแล้วว่า อันว่าท่านจงไป อันว่าท่านถือเอาแล้วซึ่งเพศของนายเสมียนของเศรษฐี ยามบุคคลให้นำมาแล้วซึ่งหนังสือจากมือของเศรษฐี ยังทรัพย์มีโกฏ18เป็นประมาณอันชนทั้งหลายผู้เข้าไปอาศัยซึ่งการค้าขายเป็นอยู่โดยปกติถือเอาแล้วให้หมดจดแล้วด้วยอานุภาพของตน ยังห้องอันเปล่าทั้งหลายให้เต็มแล้ว อันว่าทรัพย์มีโกฏ18เป็นประมาณอันเข้าไปแล้วสู่มหาสมุทรมีอยู่ อันว่าทรัพย์มีโกฏ18เป็นประมาณอันไม่มีเจ้าของแม้อื่นมีอยู่ชื่อในที่โน้น รวบรวมแล้วซึ่งทรัพย์นั้นทั้งปวง ยังห้องอันเปล่าทั้งหลายของเศรษฐีนั้นให้เต็มแล้วกระทำแล้วซึ่งทันตกรรมชื่อนี้ยังเศรษฐีจงให้อดโทษดังนี้ ต่อมาสาเทวตาว่าเทวดานั้นยกเทวตาเข้ามา อันนี้ก็ใส่ อะไรมาเปิดดีวัตวาหรือ สัม ปฏิชิตวาสัมปติชิตวากัน รับพร้อมแล้ว อันว่าเทวดานั้นรับพร้อมแล้วอิติว่าเทวะแค่แต่เทพเจ้า สาธุอันว่าดีละแล้วก็อิติดังนี้สาธุก็เป็นลิงกถะ กัตวากระทำแล้วสัพพังยกอะไรเข้ามา สัพพังกัมมังซึ่งกรรมทั้งปวง อุตตะนเยนะเอวะ ตามในอันท้าวสกะตัดแล้วนั้นเทียว ก็อุตตะตัวนี้เราก็โยกอันท้าวสกะเข้ามาช่วยแปลคือเป็นมีรูปเป็นตัวนบีตาเข้ามาช่วยตามในอันท้าวสกะตัดแล้วนั้นเทียวแต่ว่าวิชาสัมพันธ์เนี่ย ถ้าเป็นอะไรที่อยู่ในระหว่างประโยคที่เป็นเรามันไม่ใช่ส่วนสำคัญของประโยคถ้าเขามีก็สัมพันธ์ถ้าไม่มีก็ไม่ยกขึ้นมาสัมพันธ์ยกขึ้นมาแปลเฉยๆ ก็แปลตาม ยกขึ้นมาตอนแปลตอนสัมพันธ์สักเกนะอันทัสกะไม่ต้องยกขึ้นมาสัมพันธ์ก็ ทำแล้วซึ่งกรรมทั้งปวงตามในอันทัสกะตัดแล้วนั่นเทียว แล้วก็มาต่อมาโอภาเสยมานามานะปัจจัย มานะปัจจัยแล้วก็และข้างหน้ามันลงนัยยะของเหตุกัตฉะนั้นตัวนี้ก็คือมานะปัจจัยที่มีรูปเป็นเหตุกัต ก็หายังอยู่ข้างหน้า ยังห้องอันเป็นสิรินี่ตัสสะสิโนของเศรษฐีนั้น โอภาสยมานาให้สว่างอยู่ ปุณะอีก ทัตวา ยืนอยู่แล้วอากาเส ในอากาศแล้วก็มีประโยคแทรกเป็นวุตเตต้องใส่แล้วเข้ามา วัจเนคำคำอิติว่าโกเอโส อันว่าใครนั่นอิติดังนี้ใครพูด ใครพูด เศรษฐีตัวโยกภาษาบาลีว่าอะไร ภาษาบาลีว่าไงอันเศรษฐีอ่ะ เศรษฐีที่เป็นตัวนวีตาคืออะไร เศรษฐิโน มันอยู่ในแบบแจกเลยมันยากอะไรอย่างนั้น เศรษอะไร เศรษฐินา ต้องจับมาทวนแบบกันทุกรูปแล้วมั้งเนี่ย คำว่าอันว่าใครนั่นดังนี้อันเศรษฐีวุเต กล่าวแล้ว เป็นประโยคแทรก แล้วก็อาหะนี่อยู่ข้างล่างกล่าวแล้ววิติว่า อาหังอันว่า เราหรือว่าข้าพเจ้า อันธพาลเทวตา เป็นเทวดาผู้เป็นอันธพาล อธิปฐานผู้สิงอยู่แล้วนี่เป็นตาปัจจัยนะผู้สิงอยู่แล้ว จุตุถะทวารกตเกที่ซุ้มแห่งประตูที่สี่ เตอยู่นี่ของท่านอันนี้เป็นอาหัง อาหังกับเตของท่าน อันนี้เราขึ้นมาทานว่าหังเรามีเกียร์กุมภาคไหมเนี่ย ไม่มี เราควรจะขึ้นอะไรมากุมภาค โหนติ แน่ใจนะนี่พูดได้คิดหรือยัง เราขึ้นมาทานอาหังอยู่นะ อัมหี เนี่ยผมกลัวโดนปอง่ายๆอย่างเงี้ย คือวิชาแปลไม่มีปัญหาเลยวิชาสัมพันธ์เนี่ย อาหังทิกตาในโหติโอ้โห แปลไม่เคยผิดสักศัพท์เลยเพราะว่าไม่เคยยกภาษาบาลีให้ดูแต่สัมพันธ์นี่โดนปอตลอด ฉะนั้นเราแปล เราขึ้นมาถามอาหังไงแล้วตัวนี้ไม่มีเกียร์กุมภาก็เลยเอาตัวสุดท้ายของประโยคนะเป็นวิกตาใน อัมหิก็เป็นเทวดาผู้เป็นอันธพาลผู้สิงอยู่แล้วที่ซุ้มแห่งประตูที่4ของท่านแล้วก็อัมหิย่อมเป็น ประโยคต่อมา กติตังนี่ตาปัจจัยเป็นกิยากุมภา ประโยคนี้ ตัวประธานอยู่ไหน นะตัวประธานอยู่ไหน มยาอันตภารตายะยังตุมหากังสันติเกกติตังตัวประธานอยู่ไหน เมื่อตาปัจจัยที่เป็นกิริยากุมภาเป็นนปุงสกริงฉะนั้นตัวประธานต้องเป็นนปุงสกลิงเอกวจนะด้วยอยู่ไหน โยกขึ้นมาโยกอะไร วัจนัง เราต้องมองออกด้วย นี่ยังวัจนังอันว่าคำใดอันว่าคำใด เป็นประโยคกรรมวาจกเมื่อตัวประธานขึ้นมาแล้วก่อนจะแปล กิริยาตัวใดตัวหนึ่งในประโยคก็ต้องแปลตัวนมิตาก่อนอยู่นี่อันว่าคำใดไม่ยาอันข้าพเจ้ากติตังกล่าวแล้วสติเกในสำนักตุมหากัง ของท่านทั้งหลายอันตภารตายะ เพราะความที่แห่งข้าพเจ้าเป็นอันธพาลแห่งข้าพเจ้านี่หนุนมานะหนุนมาช่วย ในประโยคที่มีความเกี่ยวข้องกับ ภาวะศัพท์หรือปัจจัยที่ใช้แทนภาวะศัพท์คือแห่งเข้ามาช่วยแปลก็คือแห่งข้าพเจ้าเพราะความที่แห่งข้าพเจ้าเป็นอันธพาล ตุมเหวะทั้งหลายขมถะจง อดโทษตังวัจนังซึ่งคำนั้นมี ต่อข้าพเจ้า หิ เพราะว่า ประโยคนี้ประธานอยู่ไหน ประธานอยู่ไหนประโยคของสักสะหิเมวัจเนนะประธานอยู่ไหน มิถ้าเราไม่เคยแปลมาเราจะโดนปอตรงนี้เป็นหนึ่งปอ เพราะ มันสิ้นสุดแค่ตรงนี้ประโยคนี้ นี่ มันสิ้นสุดแค่ตรงนี้ถ้าเราไม่เคยแปลมาเราจะขึ้นหาเป็นตัวประธานที่จริงมันไม่ใช่ประโยคนี้กระตังเป็นเกียร์กุมภาเป็นกรรมวจกตัวประธานก็คือทันตกรรมังเนี่ยเห็นไหม ที่เพราะว่า ทันตกรรมังอันว่าทันตกรรมฉะนั้นถ้าเราไม่เคยแปลมาตรงนี้ก็คือนั่นคือถ้าออกมาจริงเราก็จะผิดปอตรงนี้หนึ่งปอไปเองโดยอัตโนมัติเพราะเรามองไม่ออก เพราะมันอยู่ใกล้ชิดกันมากเกินไป ก็ทันตกรรมังอันว่าทันตกรรมนี่มีอันข้าพเจ้านี่กระตัง กระทำแล้วแล้วก็รวบมาจตุปัญญาสักโกติตนังสังริตวาตุชะคัพภะปุรเนนะ นี่เมื่อรวบมาทั้งหมดเลย อ่านว่าธนกรรมอันข้าพเจ้ากระทำแล้วนี่ปูรณีนะ รวบด้วยอำนาจของยุบปัจจัยตรงปูรณีนะตัวนี้ด้วยการ แต่ว่ายังไม่ต้องออกคำแปลตรงนี้ไปออกตวาปัจจัยข้างหน้าก่อนด้วยการรวบรวมแล้วซึ่งทรัพย์มีโกฏ54เป็นประมาณบอกให้กลับมาแปลส่วนที่ยังไม่ได้แปลยังห้องอันเปล่าให้เต็ม อันว่าทัณฑกรรมอันข้าพเจ้ากระทำแล้วด้วยการรวบรวมแล้วซึ่งทรัพย์มีโกฏ54เป็นประมาณ ยังห้องอันเปล่าให้เต็มเสร็จแล้วก็ค่อยแปลวัจเนนะ ตามคำสักษะของท้าวสักกะ แล้วก็ค่อยขึ้นมาถามมาตรงนี้อาหารว่าข้าพเจ้า อารัพมานาไม่ได้อยู่ วัฒนฐานังซึ่งที่เป็นที่อยู่กิลมามิย่อมลำบากอิติดังนี้ พร้อมๆกันครั้งหนึ่ง อันว่าเทวดานั้นรับพร้อมแล้วว่า ข้าแต่เทพเจ้า อันว่าดีระดังนี้กระทำแล้วซึ่งกรรมทั้งปวงตามในอันท้าวสกะตัดแล้วนั่นเทียว ยังห้องอันเป็นสิริของเศรษฐีนั้นให้สว่างอยู่ อีก ยืนอยู่แล้วในอากาศ ครั้นเมื่อคำอิติว่า อันว่าใครนั่นดังนี้อันเศรษฐีกล่าวแล้ว อาหะกล่าวแล้วอิติว่า อันว่าข้าพเจ้าเป็นเทวดาผู้เป็นอันธพาลผู้สิงอยู่แล้วที่ซุ้มแห่งประตูที่สี่ของท่าน ย่อมเป็น อันว่าคำใด อันข้าพเจ้ากล่าวแล้วในสำนักของท่านทั้งหลายเพราะความที่แห่งข้าพเจ้าเป็นอันธพาล อันว่าท่านทั้งหลาย ขอจงอดโทษซึ่งคำนั้นต่อข้าพเจ้า เพราะว่า อันว่าทัณฑกรรม อันข้าพเจ้า กระทำแล้วด้วยการรวบรวมแล้วซึ่งทรัพย์มีโกฏ54เป็นประมาณ ยังห้องอันเปล่าให้เต็ม ตามคำของท้าวสกะ อันว่าข้าพเจ้าไม่ได้อยู่ซึ่งที่เป็นที่อยู่ย่อมลำบากดังนี้ ใครให้หนังสือดูอ่ะข้างหน้าท่านอำนวยอ่ะมีไหม ท่านพิสิทธิ์ท่านพิสิทธิ์ จงยืนขึ้น5 นาทีท่านพิสิทธิ์จงยืนขึ้น5 นาทีเดี๋ยวนี้นับเวลาเองด้วย ถ้ายังไม่ยืนเราจะต่อเวลาไปเรื่อยมาดูต่อ อนาถบิณิโกนี่อันว่าเศรษฐีชื่อว่าอนาถบิณิกา จินเตสิ คิดแล้วเปิดถึงตรงไหนตรงนี้ว่า ยังเทวตาว่าเทวดานี้วัตติ ย่อมกล่าวอิติว่า ข้างใน ทันตกรรมังอันว่าทันตกรรมมี อันเรากระตังกระทำแล้วอิติดังนี้ จะด้วยจะตัวนี้จะเป็นจะที่ควบอะไร ควบภาคเลยนะคือจะควบตัว ทั้งควบทั้งประโยคเลยอันว่าเทวดานี้ย่อมกล่าวว่าอันว่าธนกรรมอันเรากระทำแล้วอิติดังนี้จะด้วยแล้วก็ปฏิชานาติ ย่อม อะไร ย่อมรู้เฉพาะปฏิอุปสรรคแปลว่าเฉพาะย่อมรู้เฉพาะโทสัง ซึ่งโทษอัตโนของตนจะด้วย ฉะนั้นจะเขาวางไว้เป็นตัวที่สองของประโยคจริงๆแล้วจะมันคือเวลาแปลงจริง มันต้องอยู่ท้ายของทุกประโยคย่อมรู้เฉพาะซึ่งโทษของตนด้วย หากว่าเราทัสเสสามิจะแสดงนาง ยกอะไรเข้ามา ฮะจะแสดงซึ่งทรัพย์ เทวตังซึ่งเทวดานั้นสัมมาสัมพุทธัสสะ แก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อิติ ดังนี้โส ใครเศรษฐีอันว่าเศรษฐีนั้น เนตวานำไปแล้วตังเทวตังซึ่งเทวดานั้นสริกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดา อาโรเจสิกราบทูลแล้ว ตายะโยกใครเข้ามา เทวตายะกตะกัมมัง ซึ่งกรรม อันเทวดานั้นกระทำแล้วสะพังทั้งปวงอย่างเงี้ยเวลาเข้าเครื่องศัพท์เนี่ยดูดิเนี่ยเห็นไหมท่านไพรัตเนี่ยเวลาจะเข้าที่มันเข้ากับตัวหน้าก็เพราะว่าเนี่ยเทวตายะอนัวิตาในกตะขิดอย่างเงี้ยเข้าอย่างนี้อยู่ไหมเนี่ยท่านไปรับไปไหนละ นั่งหลังอีกแล้ว นั่งหลังนี่มีแนวโน้มว่าจะแอบ นอนแน่เลยเนี่ยกราบทูลแล้วไม่ใช่ขอไป อันว่าสิทธินั้นนำไปแล้วซึ่งเทวดานั้นสู่สำนักของพระศาสดากราบทูลแล้วซึ่งกรรมอันเทวดานั้นกระทำแล้วสัพพังทั้งปวง เทวตาว่าเทวดานิปติตวา หมอบแล้วศิรสาด้วย ศีรษะนี่ปาเทสุ ใกล้พระบาททั้งหลายเนี่ยนี่แปลว่าใกล้เนี่ยเราเรียกว่าสมีปาธาระในนิปติตวาใกล้พระบาททั้งหลายสถุของพระศาสดา แล้วก็ อะไรไปติดีวัตวา วัตวากราบทูลแล้วติว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ประธานอยู่ไหนประธานอยู่ไหน อยู่นี่ วัจนาว่าคำปาปกัง อันลามกอย่างใด เสร็จแล้วแปลตัวไหนต่อเป็นประโยคกรรมวจกนี่ไม่ยา อันข้าพเจ้าอาชานิตวาไม่รู้แล้วคุณนีซึ่งคนทั้งหลายซึ่งพระคุณทั้งหลายก็ได้อัตตุมหากัง ของพระองค์ทั้งหลาย อุตัง กล่าวแล้วแล้วก็อันธพาลตายะแปลทีหลังสุดเพราะความที่แห่งข้าพเจ้าเป็นอันธพาล ตุมเห็นว่าพงทั้งหลาย ธรรมถะขอจงอดโทษตังยกอะไรเข้ามา วัจนังซึ่งคำนั้นมีต่อข้าพระองค์ อิติดังนี้สัตดังยังพระสัตดาขมาเปตวาให้อดโทษแล้วมหาสิทธิงยังมหาสิทธีขมาเปสิให้อดโทษแล้วขมาเปสิก็เป็นเหตุกัดนะ อีกครั้งหนึ่งไม่ต้องยกศัพท์พร้อมๆกัน อันว่า เศรษฐีชื่อว่านาถบิณฑิกะ คิดแล้ว อิติว่า อันว่าเทวดานี้ ย่อมกล่าวว่า อันว่าธนกรรมอันเรากระทำแล้วดังนี้ด้วย ย่อมรู้เฉพาะซึ่งโทษของตนด้วย อันว่าเราจะแสดงซึ่งเทวดานั้นแก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังนี้ อันว่าเศรษฐีนั้น นำไปแล้วซึ่งเทวดานั้นสู่สำนักของพระศาสดา กราบทูลแล้วซึ่งกรรมอันเทวดานั้นกระทำแล้วทั้งปวง อันว่าเทวดาหมอบแล้วด้วยศีรษะ ใกล้พระบาททั้งหลายของพระศาสดา กราบทูลแล้วอิติว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อันว่าคำอันลามกใด อันข้าพระองค์ ไม่รู้แล้ว ซึ่งพระคุณทั้งหลายของพระองค์ทั้งหลาย กล่าวแล้ว เพราะความที่แห่งข้าพเจ้าเป็น อันธพาล อันว่าพระองค์ทั้งหลาย ขอจงอดโทษซึ่งคำนั้น แก่หรือต่อข้าพระองค์อิติดังนี้ ยังพระศาสดาให้อดโทษแล้วยังมหาเศรษฐีให้อดโทษแล้ว ตรงนี้มันก็ พอสมควรนะทออกมาเนี่ยมันจะ คือโซนเนี่ยถ้าไม่เคยแปลมาเนี่ย มันจะเปิดอิติไม่ถูก ฉะนั้นก็ ตอนอบรมเราก็ต้องมาแปลตรงนี้กันอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เราก็หาศัพท์ให้เจอก่อนว่าอะไรเป็นอะไรแล้วค่อยดูตอนอบรมอีกครั้งหนึ่ง โอเค